มาดู Nissan Almera หนึ่งจุดสอง กันครับ คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ใช้น้ำมันล้วนประหยัดมาก ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดีเดินเรียบ เกียร์เปลี่ยนปกติดี คลัตช์ดี สีสันภายนอกมีร่องรอยตามการใช้งาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ช่วงล่างเกาะถนนดี มีดังหน่อย ศูนย์ดี ปล่อยมือขับได้ ภายในเบาะผ้าเดิมไม่ขาดไม่ย้วย แอร์เย็น จอติดวิทยุดัง กระจกมองข้างปรับแมนนวลนะครับ กระจกหน้าต่างเป็นมือหมุน รอเล่มสามวันทำการรถประมูลธนาคารกรุงศรีมีเอกสารชัดเจน ภาษีเดือนสี่ปีหกแปดไม่ขาด วิดีโอคอลดูรถได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขายเงินสดเท่านั้น รถอยู่จังหวัดอยุธยาครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ จริงๆแล้วรอเล่มสามวันทำการคืออะไรครับ คือต้องไปจ่ายตังค์แล้วถึงจะได้เล่มใช่ไหมครับ เราก็ไปเขาเลยครับ จ่ายโอนเป็นชื่อเราไปเลยได้ไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองดูนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ Toyota Camry ท้ายย้อยครับ คันนี้ รถปี สองพันหนึ่ง เครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็น เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ภาษีไม่ได้บอกไว้นะครับ ราคาคุยได้อยู่ครับ เจ้าของว่างั้น ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ ห้าหมื่นสามพัน บาทครับ ก็ไปลองดูไปคุยกันดูครับ ดูรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้ สนใจคันนี้ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกับเจ้าของดูครับ แล้วก็ไปดูรถครับ หากต้องการติดต่อกับเจ้าของสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นครับ มาดู Toyota Soluna รุ่นไฟท้ายหยดน้ำรถปี สองพันสอง กันครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโล อันนี้ตรง อันนี้คงต้องไปพิสูจน์กันดูหน่อยครับ แอร์เย็น เพลงเพราะประหยัดน้ำมัน ข้อมูลลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับขอแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่นะครับ แล้วค่อยไปดูรถกันอีกทีหนึ่งตรวจสอบรถเสร็จค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถตอนไปดูรถนะครับ รถอยู่หาดใหญ่สงขลาครับคันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ครับ เป็นโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครื่องเดิมโรงงาน ถ้าเป็นเครื่องเดิมแล้วก็เป็น ซี สองสองศูนย์ เป็น สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เอ็ม ตองหนึ่ง ก็ลองตรวจสอบอยู่ในเล่มดูนะครับ เกียร์อัตโนมัติ สีสวยรอบคัน ติดแก๊สหัวฉีดครับ เครื่องดีเกียร์ดี ขับขี่ปกติ ภายในหนังสวยสะอาดเบาะไฟฟ้าม่านหลังระบบไฟฟ้าครบ แอร์เย็น ล้อแม็กสวย ช่วงล่างดี เอกสารเล่มทะเบียนครบพร้อมโอน ภาษีเมษาปี หกเก้า ครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็ลองแวะไปดูครับ หรือไม่ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่แถววงแหวนลำลูกกาคลองหกปทุมธานีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Honda Civic หนึ่งจุดแปด เอส กันครับ คันนี้เป็นโฉม FD ปี สองพันหก ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือ รถมือเดียวออกห้าง เกียร์ออโต้ แอร์แบ็ก เอ บี เอส เบาะหนังชามัว ระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ไม่เคยติดแก๊ส สภาพพร้อมใช้งาน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น นิดๆครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลดูแล้วครับ แล้วก็ไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น ไอ ดี ไลน์เจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน สามสิบห้า บาทต่อเดือนครับ มาฟังในส่วนของบทสรุปและข้อเสนอแนะกันครับ วิดีโอชุดนี้มีรถเก๋งทั้งหมด ห้า คันครับ รถอยู่ในจังหวัดอยุธยา หาดใหญ่ ลพบุรี ปทุมธานี และนนทบุรีอย่างละคันครับ ข้อแนะนำก็คือคันไหนที่มีการติดแก๊สให้ตรวจสอบว่าติดแก๊สมานานหรือยังนะครับ ถังเหลืออายุเท่าไหร่ เพื่อที่จะประเมินมูลค่าของรถครับ รถที่ติดแก๊สมานานแล้วนี่มูลค่ามันจะค่อนข้างต่ำนะครับ อันนี้นี่สามารถนำไปไว้ใช้ในการต่อรองได้ ต่อให้เขาเป็นเต็นท์เขาก็ประเมินอย่างนี้ในการรับซื้อมาเหมือนกันครับ ส่วนคันไหนที่ไม่ได้บอกก็สอบถามหรือดูเอาจากเล่มครับ ว่าเคยมีติดแก๊สมาหรือไม่นะครับ เช็คในรายละเอียดที่หน้า สิบแปด ได้ครับ จะมีรายละเอียดข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถไว้ครับ ชอบคันไหนกันบ้างครับ ในคลิปวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์ไอเดียของตัวเอง แล้วก็ฝากข้อเสนอแนะได้ครับ บอกแนวคิดของตัวเองได้ครับ และสามารถฝากบอกว่าสนใจรุ่นไหนที่จะให้หานำมาให้ชมกันได้ครับ เพื่อนสมาชิกสามารถกดกลับไปดูแต่ละคันได้จาก Time Stamp ครับ เพื่อรีเช็คข้อมูลในแต่ละคันกันครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับ โดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถ ดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ